สวัสดีครับ YouTube ณัฐพลคนสร้างภาพนะครับ วันนี้มาในรูปแบบของมานั่งคุยกันชิวๆสบายๆหน่อย ที่ใส่หมวกที่ใส่ ปิดผมนี่ก็คือโควิดอ่ะไม่ได้ไป เข้าร้านทำผมอ่ะก็เลยใส่ บังหัวฟูนิดนึง วันนี้จะคุยเรื่องอะไรดี พอดีคิดถึงเรื่องว่า พอดีผมมีการสะสมกล้องฟิล์มมาเนาะมาเยอะเลย แล้วก็ ไม่เคยได้รีวิวอะไรอย่างจริงจัง ไม่เคยได้เอามาพูดถึงกันอย่างจริงจังเลย ต่อไปก็ คิดว่าจะทำคลิปแนวแนวกล้องที่มีกล้องที่สะสมอยู่อะเอามาพูดคุยกัน จะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันสบายๆเนาะครับ จะไม่มาลง detail อะไรมากมาย เพราะว่าตอนนี้มันก็ เข้า Google ก็มีหมดทุกอย่างแล้ว แต่พอดีว่ามันมีความคิดไอเดียขึ้นมา อย่างหนึ่งอะที่คิดขึ้นมาได้ว่า แรกๆเลยอะที่เริ่มสะสมกล้อง ต่างๆมาตั้งแต่ ตัวเล็กๆ ตั้งแต่เริ่มแรกกล้องราคาถูกๆมาจนเต็มตู้ไปแล้ว เราสะสมไปทำไม เราสะสมเพราะอะไร เราชอบ อะไรในตัวมัน อันนี้เป็นสิ่งที่ คิดว่าจะเล่าให้ฟังดีกว่า ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาคิดกันยังไงบ้าง มีแนวความคิดในการสะสมกล้องฟิล์มยังไงบ้างอะแต่ว่าส่วนตัว มีไอเดียแบบนี้ มีความคิดในแบบนี้ถึงว่าเริ่มสะสมมาเรื่อยๆ เคยสังเกตไหมครับว่า อย่างตอนเราซื้อเราไม่รู้หรอกว่า กล้องเป็นยังไงบ้าง คุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง ถ้าลองคิดจริงๆนะ ลองคิดถึงสมัยก่อนจริงๆอ่ะ เราไม่มี YouTube นะ เราไม่มี Google ดู นอกจากหนังสือจากต่างประเทศ หนังสือ ของ ภาษาอังกฤษบ้าง หนังสือภาษาญี่ปุ่นบ้างอะไรพวกนี้ มันก็จะเป็นภาษาของฝั่งอเมริกา ฝั่งยุโรปซะส่วนใหญ่ใช่ปะฝั่งเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเห็นซะส่วนใหญ่ ผมก็เลยคิดดูว่าสมัยก่อนทำไมเราเลือกกล้องฟิล์ม ซื้อกล้องฟิล์มกัน แน่นอนมันเป็นเรื่องของ ภาพที่ได้ตอนนี้มันก็มาจากตัวฟิล์มซะเป็นส่วนใหญ่ จากตัวเลนส์บ้าง ตัวเลนส์ก็จะมีเป็น character ของเลนส์ใช่ไหมมีตัวการเป็น coat multi-coat ต่างๆของเลนส์แต่ละยุคแต่ละสมัยทีนี้ผมไม่ไปลง detail นั้นดีกว่า ผมมาพูดถึงความรู้สึกเลยว่า คนเราจะเลือกกล้องฟิล์มสักตัวหนึ่งที่ทำไมแบบไปเข้าไปห้องประมูลบ้างอะไรบ้าง ความชอบมันเกิดขึ้นง่ายจังเลยอะเพราะอะไร ส่วนตัวนะ เรื่องตัวกล้อง body สวยงามแน่นอนต้องชอบ character ของสไตล์การออกแบบต่างๆ คนดูเป็นอันดับแรกแน่นอนชอบและแบรนด์ ยี่ห้ออะไรชอบและลูกเล่นต่างๆที่เคยเจอบ้างเป็นยังไงบ้าง มีรายละเอียดของแต่ละกล้องที่เขาออกแบบมาเป็นยังไงบ้าง อันนั้นเป็นความชอบลึกนิดหนึ่ง แต่ ผมรู้สึกว่าตาเราสัมผัสได้เรียบร้อยแล้ว เราชอบในความสวยงามของมัน แต่อีกอย่างหนึ่งที่ คนไม่ค่อยพูดถึงกัน แต่ทุกคนเป็นกันทุกคนเลย ผมเชื่อมั่นแบบนั้นคือเสียงชัตเตอร์ จริงปะเสียงการขึ้นชัตเตอร์กดแกลกเข้าไปเนี่ย ทุกคนจะต้องฟัง ทุกคนจะต้องทดสอบการฟังโอ้เพราะทำไมเขาฟังเสียงกล้องแล้วโอ้เสียงเพราะจังเลยเสียงแน่นจังเลยโอ้โหแบบนี้น่าสนใจมาก ผมก็เลยเป็นอย่างหนึ่งที่ทุกครั้งที่ซื้อกล้อง ผมจะนั่งฟังเสียง เลยทำให้ผมรู้ว่าแต่ละกล้อง แต่ละรุ่น แต่ละประเทศที่ออกแบบมา มันไม่เหมือนกันเลย ถึงจะใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนเลยนะ ไม่เหมือนเลยนะ มันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเขาทำมาด้วยส่วนประกอบมันเป็นอะไรบ้าง เป็นโลหะไหม เป็นผ้าไหม เป็นไทเทเนียมไหม หรือว่าเป็น แล้วแต่ยุคสมัยตอนนั้นเขาทำได้อะแต่ที่แน่ๆ ทุกคนจะ มีทั้งภาพและเสียงแน่นอน มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันแรกๆเนี่ย เริ่มสะสมเลยก็คือนิคอนเพราะตัวแรกอะผมได้ตัวนี้มา ตัว Nikon EM มาแล้วผมชอบฟังเสียงมันมากตั้งแต่แรก ตัวมันเล็กมากนะ ตัวมันเล็กมากนี่เป็นกล้องของคุณอาผมนะ แล้วเอาไปซ่อมแล้วก็เลยยึดเลยตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ตัวแรกที่มีเลย มาฟังเสียงกันเลยดีกว่าไหมว่าตัวแบบเนี้ยเสียงจะออกไปเป็นยังไง นอกจากหน้าตาแล้วนะ เสียงมันต้องเพราะด้วย มาฟังเสียงตัว Nikon EM กันก่อนเลยดีกว่า ผมตั้ง speed ประมาณตัว อันนี้มันเป็น auto นะครับ แต่ว่ามันมี M90 ก็แปลว่า speed shutter มันได้ประมาณ 90 นะ มันจะได้เป็นเสียงเท่าๆกันหมดทุกตัวแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตั้ง speed ไว้ที่เท่านี้นะ เรามาฟังเสียงตัวแรกกัน ฟังเลยนะครับ EM เป็นไง กระจกรู้สึกว่ากระจกมันเด้งไหม เห็นไหมครับ มันมีความแคลกแคลกของมัน เดี๋ยวจะไม่ชัด ถอดเลนส์ด้วยเลย ถอดเลนส์แล้วก็ดูกระจกมันเด้ง ดูกระจกเด้งด้วย เห็นไหมครับ นี่แหละ เสน่ห์ของคนที่ใช้กล้องฟิล์มและเป็น SLR มันมีการตีของกระจกมันแล้วมันเป็นเสียงเฉพาะตัวของแต่ละรุ่นด้วย EM ไปเลย ไม่อยากลง detail มาก เอาเรื่องเสียงดีกว่า คอนเทนต์นี้เอาเรื่องเสียงดีกว่า EM แล้วผมก็ต่อด้วยไหนๆมันจะมาแล้วก็ เอาไล่ตระกูล F ตระกูลที่ชอบมากของ Nikon เนี่ยคนก็รู้อยู่แล้วว่า Nikon น่ะมันมีความ ถึกมากๆในการออกแบบอยู่แล้วเนี่ย เหล็กทั้งดุ้นเลย F เลยครับตัวนี้เริ่มถอดหัวกะโหลกได้แล้วเริ่มเป็นโปรมากขึ้น ให้ฟังเสียงตัวรุ่นใหญ่ในยุคนั้นก่อนเลยดีกว่ามา ตั้ง60นะเมื่อกี้ผมตั้ง90 60นะผมตั้ง60แล้วกันนะ Nikon F ครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต่างไหม โอ้มีความหนักๆแน่นๆนะ มีความเป็นเหล็กมีความเป็นเหล็กเพิ่มขึ้น นอกจากเสียงชัตเตอร์ที่ได้ยินแล้วอ่ะการขึ้นตรงเนี้ยมันมีเสน่ห์ด้วยแต่ละรุ่นมีเสียงไม่เหมือนกันความลึกในการลาก ไม่เท่ากันด้วย เห็นไหม โอ้เดี๋ยวจะลงลึกไปมากกว่านี้ ไล่ Nikon ให้มันจบเลยดีกว่า Nikon F ให้มันจบเลย F2 ก็ต้องมานะครับ Nikon F2 ก็จะตัว หัวโตเปิดกระโหลกได้หัวใหญ่ไปอีก ไม่ดู detail ดีกว่าไม่เอา detail เอาเรื่องเสียงอย่างเดียวเลยวันนี้เอาเรื่องเสียงอย่างเดียวเลย ตั้งไว้ที่125ไม่ได้เอา60แล้วกันนะจะได้ฟังเสียงชัดๆนะครับ Nikon F2 F2 นะตัวใหญ่มาก ฟังดีๆนะ กระเด้งได้ยินไหมมันมีการกระเด้งต่างกัน speed 60 เท่ากันนะครับแต่มันมีการ เด้งของภายในอ่ะตีของกระจก การสับม่านชัตเตอร์ไม่เหมือนกัน นะ อุ้ยลืมไป มีฟิล์มหรือเปล่าเนี่ย มีฟิล์มหรือเปล่าไม่รู้ ขอดูก่อนนะครับ ไม่มี นี่ไงม่านเป็นผ้าเห็นไหม ม่านเป็นผ้าเห็นไหมให้ฟังอีกทีหนึ่งฟังด้านหลังเลย เพราะๆนะ เห็นไหม ต่อไปถ้าเปิดฝาด้านหลังมันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งถูกไหม คนเราเนี่ยเวลาฟังเสียงเวลาถ่ายภาพอ่ะเราก็จะอยู่ท่านี้ถูกไหมท่านี้ เสียงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติ คนด้านหน้าที่ได้ยินเสียงชัตเตอร์ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง ไอ้อย่างนี้มันก็น่าสนุกขึ้นไปอีกนะเพราะว่าบางคนน่ะชอบจากเสียงด้านหน้า ส่วนตัวเนี่ยชอบฟังตรงนี้ชอบฟังจากเสียงด้านหลังเพราะว่าคนถ่ายภาพจะต้องฟังเสมอ ชอบโอ้มันยาวละเริ่มสนุก เห็นไหมฟังเสียง เราเรียกว่าอะไรนะคลิปนี้เป็น sound check แล้วกัน sound check F3 ตระกูล F ตระกูลพี่ใหญ่ตระกูลสุดยอดของ Nikon คนเล่น Nikon นี่คือต้องมีครบแน่ๆ F3 นี่ก็ top เลยครับ top line ของเขาเลย F3 HP นะตั้งที่60เท่ากัน ด้วยส่วนตัวนี้ชอบเสียงตัวนี้มากและตัวนี้เป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุดเลย เบาคัตเตอร์ ขึ้นเบามาก เบามาก คล้ายๆตัว F แรกนะ F1 นะ ชัตเตอร์นิ่มมากยิ่งเป็นตัวรุ่นใหม่ๆรุ่นอะไรพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเบาเพราะว่าเทคโนโลยีมันดีขึ้นวัสดุมันดีขึ้นทำให้ speed ชัตเตอร์ ไปได้สูงมาก นะมันก็เลยมีความ ดูเบาๆกว่าเดิมถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะ มันจะมีความเป็นเหล็กมันเป็นความเป็นม่านผ้ากลัก เสียงจะต่างกันเสียงจะต่างกัน ผมมีตัวหนึ่งคือจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวที่2ที่สะสมต่อจากNikon EM นะครับที่ชอบเลย คือ FM2 กับ FE2 ที่ชอบอ้าวอันนี้ติด motor drive มาด้วย นี่ได้ฟังเสียง motor drive ด้วยเสียงที่มันแบบรู้สึกว่า เท่รู้สึกเท่ของการติด motor drive มันทำให้เป็นรุ่นที่ ยิงรัวได้มันมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ตัวนี้มันเป็นม่านไทเทเนียมซึ่งเบาทำให้มันมีการสลับได้เร็วมากปับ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 อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงดีกว่าไม่พูดมากละ ผมเปิด motor drive ก่อนเลยนะถ้าคนไม่เคยได้ฟังก็อาจจะได้ฟัง วันนี้เป็นวันแรกเลย ซิงเกิลก่อน ฟังเลยนะครับ auto มาก motor drive เราไม่ต้องขึ้นเลยนะครับกดเลย เป็นไงเสียงเหมือนที่เอาไปใช้ใน คอมพิวเตอร์กันไหม ได้ยินไหมต่อได้เลยนะต่อได้เลยนะ นี่เสียงจาก motor drive แล้วข้อสนุกอย่างหนึ่งคือ มันกดรัวได้ ผมกดเป็น continue นะฟังดีๆนักข่าวยุคนั้นใช้กันบ่อยมากใช้กันเยอะมาก เป็นไงครับ มันไหม เสียงมันมีความแหลมปลายๆใช่ป่ะมันเป็นเสียงที่เอามาใช้กันบ่อยมากเป็น sound effect ที่ใช้ใน คลิปตัดต่อบ่อยมากลองถอดดูดีกว่าลองไม่ใช้ motor drive ดีกว่าฟังเสียงเดิมๆของเขา ก็แค่หมุนออกนะครับ motor drive ก็นี่นะ ตัวหนักเลยเอาเหลือแค่นี้ละ เล็กไหม FE2 นะครับ ก็แค่เปิด ทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ speed 60 เท่ากันนะครับ มีเสียงการกระเด้งของ วัตถุอยู่ ได้ยินไหม ไปปลายเบาๆนะ มันเป็นม่านมันเป็นไทเทเนียมด้วยความเป็นไทเทเนียมผมว่ามันเบาแล้วก็ speed ชัตเตอร์ได้ถึง 4,000 เนี่ยมันมีเสียงอะไรที่รู้สึกบางๆนิดนึงไม่เหมือนกับตัวรุ่นใหญ่ๆรุ่นพี่ๆอ่ะที่มันมีเสียงความหนักแน่นมากกว่า นะประกบคืนแล้วกัน นี่ไงประกบกันนี่ตัวนี้ตัวโปรดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ สะสมมาเป็นตัวที่สอง ที่จริงจังเริ่มจริงจังขึ้นในการสะสมกล้อง นี่เสียงไม่เหมือนกันละปิดดีกว่าจริงๆยังมีตัว ย่อยๆอีกนะครับจะเป็นตัว รุ่นประมาณแบบ F4 Auto Focus แล้วอะไรแบบนี้แล้วก็ มีเป็นรุ่นประมาณรุ่นเล็กๆของเขาอะรุ่นเป็นของ Nikon ที่เป็น ออโต้แล้วอะ อันนั้นเดี๋ยวไว้มาฟังเสียงกันอีกทีพอดีว่าใส่ ฟิล์มค้างเอาไว้เอามากดเล่นเดี๋ยวมีปัญหากับตัวฟิล์มนะแล้วก็มี Nikkormat อีกตัวหนึ่งที่มีรู้สึกว่ามีความหนักหน่วงของชัตเตอร์พอสมควร ไว้ค่อยมาเป็นในคลิปตัวหน้าแล้วกัน เป็นไง การเริ่มสะสมฟิล์มอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของ หน้าตากล้องอย่างเดียวที่ชอบนะดีไซน์ ระบบต่างๆของเขามีวัดแสงของเขาตัวเลนส์ลักษณะ ความชอบทางกายภาพอ่ะ มันจะมีเรื่องของเสียงด้วย เรามาทำเรื่อง sound check กล้องกันดีกว่า นะต่อไปก็จะมีทั้งหมดนะครับทั้งมีทั้งญี่ปุ่นทั้ง รัสเซียเยอรมัน หรือกล้องแปลกๆที่ผมสะสมเอาไว้เรามาฟังเสียงกันในคลิปต่อๆไปดีกว่านะอย่างนี้สนุกอย่างนี้สนุกแล้วก็ในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เรื่องของฟิล์มบ้างคอนเทนต์เรื่องของทดสอบเลนส์บ้างรีวิวต่างๆนานาเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าจะทำจริงจังในเรื่องของ การสร้างภาพละ เพราะชื่อช่องก็บอกแล้วนะครับณัฐพลคนสร้างภาพก็แปลว่าผมต้องสร้างสรรค์ภาพ ในแบบฉบับของผมแล้วล่ะ ผมต้องทำเกี่ยวกับการ ถ่ายภาพนี่แหละ ก็ จบคอนเทนต์เรื่องของ sound check กล้องละกันต่อไปก็จะทำให้หมด ตู้ที่มีเลย ตู้สะสมที่มีเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าชอบเสียงอะไรหรือว่าใคร ชอบเสียงจากกล้องตัวไหน เอามาแบ่งปันกันฟังมั่งก็ได้นะ ถ่ายจากมือถือมาก็ได้ เอามา ให้ฟังบ้าง บางทีกล้องผมก็ไม่ได้มีครบทุกตัวนะ ไม่ได้มีหลากหลายอะไรเท่าไหร่ เป็นเฉพาะที่ชอบอะแล้วพบกันใหม่นะครับ กับณัฐพลคนสร้างภาพในตอน Sound Check วันนี้สวัสดีครับ ไปก่อนละ เสียงดีมากเลย โอ้ มันต่างกันนะ